สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในแรนดอมที่ว่าใครที่กำลังว้าวุ่นเพราะคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ ใครกันคะที่กำลังรู้สึกว้าวุ่นเพราะคุณกันนะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่นะคะ ดูพลังงานของใครคนนั้นกันเลยนะ <coughs> พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคน ทุกเพศ ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ <coughs> อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะ ใครกันคะที่กำลังรู้สึกว้าวุ่นเพราะคุณอยู่ตอนนี้เวลานี้นะ ขอดูพลังงานคนคนนั้นเลยค่ะ ขอเปิดไพ่ดูพลังงานใครคนนั้นเลยนะคะ <coughs> โอ้ ขออภัยค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ The Moon The Moon ขึ้นมา อืม ใบที่สองนะคะ Knight of Pentacles ความรู้สึกมาเต็มเลยนะคะ พลังงานของความรู้สึกมาเต็มนะคะ ใบที่สาม Wheel The Wheel of Fortune Six of Swords Four of Wands เอ พลังงาน The High Priestess Three of Pentacles The Chariot ไพ่เมเจอร์ขึ้นสี่ใบแล้วนะคะ พลังงานคนคนนี้นะ Queen of Swords Eight of Cups ใบปิดเป็น ใบปิดเป็นพลังงานของความรู้สึก ใบเปิดก็เป็นพลังงานของความรู้สึก คนคนนี้เป็นชาวราศีมีนได้นะคะ เป็นชาวหนึ่งราศีมีน สองราศีกรกฎ เป็นคนวันพฤหัส แล้วก็เป็นคนวันจันทร์ พลังงานใครคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุลมไฟ น้ำลมไฟ ค่อนข้างแรง พลังงานคนคนนี้นะคะ ที่เด่นๆเลยนะ เป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างเดินทางอยู่ตลอดเวลานะ เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นได้แม้กระทั่งชาวต่างชาติได้นะคะ มีพลังงานของ The Wheel of Fortune แล้วก็ The Chariot คนคนนี้ เคยได้ไปต่างประเทศ เกี่ยวข้องจะไปเรียนจะไปทำงานธุรกิจอะไรก็คือแบบ ได้เกี่ยวข้องอ่ะกับต่างชาติต่างประเทศอ่ะ ได้เดินทาง พลังงานของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือเป็นคนที่เซนส์แรงมาก ผู้อ่านว่าคนคนนี้ชอบด้านชอบศึกษานะ เอ่อสายตำรับตำราวิชาทุกแขนงอะค่ะเด่นเลยก็คือ โหราศาสตร์ได้ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นนักเขียนนักวิชาการก็ได้นะ พลังงานใครคนนี้นะ เซนส์แรงมากๆ ขอย้ำว่ามากๆ เพราะว่ามีพลังงานของ The Moon แล้วก็ The High Priestess นะคะ ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะ เสน่ห์แรง ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะ บุคลิกท่าทางลักษณะการแต่งตัว accessory ทุกอย่างที่คนคนนี้ใช้นะ ค่อนข้างจะ มีราคา เป็นคนแต่งตัวดีค่ะ อาจจะไม่ไม่ใช่คนติดแบรนด์เสมอไป แต่ก็ค่อนข้างเป็นคนที่คัดเลือก เอ่อข้าวของเครื่องใช้อ่ะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเองอ่ะ แต่งตัวดีค่ะพูดง่ายๆ บุคลิกลักษณะนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเก่งนะ พลังงานเก่ง ทำได้ทุกสาขาอาชีพค่ะ ถ้าเป็น ธุรกิจส่วนตัวก็ได้ ทำเกี่ยวกับธุรกิจความงาม ร้านสปา ร้านเสริมสวย ร้านนวด นวดแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าค้าขายพวกเครื่องประดับอุปกรณ์ accessory แฟชั่นทุกอย่างอะค่ะ ที่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ หรือไม่งั้นก็เป็นในสายของนักเขียน นักเขียน นักครีเอทีฟ ทำ organize อย่างนี้ก็ได้นะคะ งานเกี่ยวกับใช้สมองอย่างนี้ก็ได้นะ ค่อนข้างเป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ๋อ สายอาชีพที่ผู้อ่าน เพิ่งสะดุดตาไพ่ใบนี้นะคะ ขออภัย คนคนนี้เป็นสายรับราชการได้นะคะ พลังงานของ วิศวกรนายช่าง ทหารตำรวจได้นะ ตำแหน่งสูงนะคะ มียศมีตำแหน่งนะ พลังงานใครคนนี้นะ ไพ่ใบแรกเป็น The Moon คนที่กำลังว้าวุ่นถึงคุณเนี่ย ไพ่มันค่อนข้างชี้ชัดเลยเป็น The Moon คิดถึงคุณมากถึงมากที่สุดนะ The High Priestess มาขยาย The Moon อีก ประกบด้วย Knight of Cups อีก อืม คนคนนี้เหมือนอยากเดินทางมาหาคุณนะ พวกคุณมีความห่างไกลกันนะคะ คือหมายถึงว่า ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะถ้าจะเจอกันแบบตัวเป็นๆน่ะจะต้องมีการเดินทาง ค่อนข้างใช้ระยะทาง บางเคสบางท่านก็ถึงต่างชาติได้นะ บางเคสบางท่านคุณก็ดิวกับชาวต่างชาติได้นะคะ หรือไม่งั้นคนคนนี้สายอาชีพนะคะ มีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ อาจจะรับช่วงต่อกิจการของครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจด้านอาหารทะเลทุกรูปแบบ มันมีพลังงานของ Six of Swords ทำเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องดื่ม มีโรงน้ำแข็ง ขายส่งน้ำอะไรอย่างนี้ หรือทำคาเฟ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานนะ แต่เด่นไปในด้านสายอาหารทะเล ประเภทอาหารทะเลค่อนข้างเด่นนะคะ พลังงานคนคนนี้นะ เป็นคนที่ <coughs> ฉลาดเก่ง คือให้วางแผนก็เก่ง ให้ action ก็เก่ง พลังงานคนคนนี้นะคะ คนคนนี้มีความคิดนะ อยากเดินทางมาหาคุณนะ มี The Wheel of Fortune พวกคุณนี่น่าจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะคะ พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อของโชคชะตา มันหมุนวนหมุนเวียน ให้พวกคุณเหมือนกับว่าจะต้องมาเจอกันอะไม่ด้านใด ไม่เหตุผลใดก็เหตุผลหนึ่ง ความบังเอิญไม่มีในโลกค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะผู้อ่าน confirm พลังงาน Three of Pentacles ดิ คุณนี่คอนอ๋อไม่ใช่คุณสิ คนคนนี้ขออภัยนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะจับธุรกิจสายอะไรนะ หรือแม้กระทั่งรับราชการเนี่ย connection ดีนะ อาจจะเป็นเพราะความสามารถศักยภาพความรู้ทุกอย่าง คนคนนี้การศึกษาดีนะคะ เพราะว่าไพ่ Major ขึ้นเยอะนะ เรียนสาขาไหนก็ได้ที่คนคนนี้อยากจะเรียนอะอยากจะศึกษา อยากจะ อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยทำได้หมดเลยพลังงานของคนคนนี้นะเอ่อขอดูพลังงานคุณต่อเลยค่ะ คนที่กำลังว้าวุ่นเพราะคุณ โอ้ใบนี้อยากออกมากกระเด็นออกมาเลย คนคนนั้นมีพลังงานแปดถ้วย บางเคสบางท่านนะคะ คนคนนี้เป็นคนในอดีตของคุณได้นะ เพราะว่ามันมีพลังงานของการที่จำใจต้องจากพลังงานแปดถ้วยนะคะ ของคุณใบแรกเป็น Ten of Pentacles ใบที่สองเป็น Knight of Swords พลังงานของคุณนะคะ ของคุณเป็น The Magician โอ้โห พวกคุณนี่แข่งกันด้านเรื่องเซนส์น่ะทำไมพวกคุณเซนส์พอกันเลยนะเนี่ย The Temperance อีก โอ้โห พวกคุณนี่ สังหรณ์แม่นพอกันเลยนะผู้อ่านว่า ใบปิดคุณเป็น Ten of Pentacles ใบอืมขออภัยค่ะ ใบเปิดของคุณเป็น Ten of Pentacles ใบปิดเป็น Ten of Swords ผู้อ่านว่า Random เนี่ยเป็นเคสของคนเก่าแน่ๆ คนเก่าที่จบกันไปแล้วที่มีประเด็น ที่ยังจบกันแบบ ไม่เคลียร์แล้วก็ยังยัง คือจบกันแบบ ไม่ชัดเจนอะพลังงานนะของคุณใบปิดเป็นสิบดาบ อืม คุณอาจเป็นคนวันพุธแล้วก็ชาวราศีธนู อืม ขออภัยค่ะ คุณอาจเป็นคนวันพุธแล้วก็เป็นชาวราศีธนูได้นะคะ พลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนธาตุดินธาตุลม ที่เด่นๆเลยนะคะธาตุดินธาตุลม อืมธาตุไฟพลังงานของคุณ คุณก็เป็นคนที่ สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณล้ำเลิศเลยนะ คุณเป็น The Magician อะคุณทำเกี่ยวกับธุรกิจ Shipping Air Cargo Export Import ได้นะคะ พลังงาน The Temperance นะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ฐานะดีนะ ถ้าดูตามพลังงานหน้าไพ่เลยฐานะดี คุณอาจจะเป็นเจ้าของ โรงงานก็ได้ คนที่เข้ามาฟัง random นะคะ เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อะ เป็นไปได้นะคะ มีพลังงาน Ten of Pentacles แล้วก็ Ten of Swords หรือไม่งั้นพลังงานของคุณนะ อีกประเด็นหนึ่งนะ คุณเจ็บ เจ็บแบบ สุดๆ จากอะไรมาสักเรื่องหนึ่งผู้อ่านว่าน่าจะเป็นเรื่องหัวใจนะ คือคุณสุดกับเรื่องหนึ่งมาแล้วอะพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ ดุนะ <laughs> พลังงานของขออภัยนะคะ คือไพ่มันขึ้นมานะ พลังงานของอัศวินดาบ คุณเป็นคนที่ดุ ดุมุทะลุ feel ประมาณ ลุยๆอ่ะ มาดแบบลุยๆ ถ้าเป็นผู้ชายก็ลุยๆ นักเลงนักเลง bad bad เนี่ย ถ้าผู้หญิงก็แบบเข้มแข็งเกิน เกินผู้หญิงอ่ะ บุคลิกของคุณนะ แล้วก็นิสัยคุณนะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนดุนะ พลังงานของคุณนะ แต่คุณเป็นคนที่ ฉลาด ปฏิภาณไหวพริบคุณเนี่ย ไม่เป็นรองใครอ่ะ เป็นที่หนึ่งด้วยซ้ำมันขึ้น The Magician ไพ่คุณขึ้นชัดนะคะ The Magician นะ คุณค่อนข้างครบเครื่องนะ ถ้าในด้านหน้าที่การงาน คุณอาจจะ ทำในสายนายช่าง นายช่างวิศวกรหรือไม่ก็ทหารตำรวจได้นะคะ พลังงานของคุณนะ ทางนู้นมี The Chariot ก็สายนายช่างวิศวกรทหารตำรวจเหมือนกัน คุณมี Knight of Swords พวกคุณอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกันก็เป็นไปได้นะ แต่ตำแหน่งทางนู้นจะสูงกว่าคุณนะ เพราะตามพลังงานหน้าไพ่ของเขาเป็นไพ่ใหญ่ของคุณเป็นไพ่เล็กอะ แต่คุณก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ บุคลิกลักษณะนิสัยใจคอคุณนี่ก็ไม่ยอมลงให้ใครนะคะ ค่อนข้างดุนะ มีความดุ ดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ พลังงานพวกคุณนะ พอจะนึกออกหรือยังคะว่าใคร ที่กำลังว้าวุ่นพวกคุณตอนนี้นะ ผู้อ่านว่าไพ่เปอร์เซ็นต์มันเน้นเน้นไปในด้านของคนเก่า คนที่มีประเด็นคู่กรณีเดิมๆกันนะ แต่บางเคสบางท่านก็เป็นพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ พลังงาน สามารถ เอ่อเป็นไปได้หลายๆกรณี เพราะว่ามันเป็น มันเป็นไพ่ที่เปิดแบบว่าแรนดอม มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ขอไพ่ Oracle Seduction Love Oracle Deck แนะนำด้วยค่ะ ขอข้อความจากใครคนนั้นด้วยค่ะ ฝ่ายนู้นเขาเป็นแปดถ้วยอ่ะ เหมือนเขา เหมือนเขาจำเป็นต้องจบกับคุณอ่ะ เขาจำเป็นต้องเดินออกมาจากชีวิตคุณ พลังงานตามหน้าไพ่เลยนะ แล้วใบแรกขึ้น The Moon อีก วันที่เขาตัดสินใจจบกับคุณเขาเขา เขาก็รู้สึกแย่นะ เขาไม่ได้รู้สึกแฮปปี้นะ ถ้าคุณไม่รู้ขอให้คุณรู้ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ แล้วขณะนี้ในในขณะที่เรามาเปิดไพ่ดูกันเนี่ย ใบแรกขึ้น The Moon เขาคนคนนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะ ค่อนข้างเครียด คิดเรื่องของคุณน่ะ มากถึงมากที่สุดนะ พลังงาน The Moon มันเป็นมันเป็น ถ้าให้ตีความรักเลย มันเป็นรักที่ไม่สามารถจะชัดเจนได้อะ มันเป็นความรักที่แบบคลุมเครือ มันเป็นความรู้สึกแบบ เศร้าหมองสลดหดหู่ feel กลางคืนนะคะ พลังงานของความดำมืดอะคือเหมือนกับว่ามองไม่เห็นทาง ไม่มีความเป็นไปได้หรือจะเพราะเหตุผลอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ ขอพลังงานไพ่ Oracle ต่อเลยค่ะ Wedding Ring ใบแรกขึ้นมานะ ถึงขั้น Wedding Ring นี่ The Dragonflies โอ้ ไพ่อยากจะ ชี้แนะอะไรพวกคุณคะ Healing Heart อีก โอ้ พวกคุณนี่ ไพ่มันชัดไปในในเคสคนเก่านะคะ แต่พลังงานคนใหม่ก็เป็นไปได้นะ Key on a Ring อืม ทำไมใบนี้ขึ้นมา Key on a Ring Backstabbing ปิดอีก ขอห้าใบนะคะไพ่ Oracle ในอดีตนะ หน้าไพ่มันค่อนข้างชัดนะคะ ว่าในอดีตมันมีคน ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะพูดไม่จริง โกหก ปิดบังซ่อนเร้น ปกปิดซุกซ่อน ไม่เคลียร์ พลังงานของการหลอกลวง การหลอกลวงแล้วก็ การหลอกลวงการสูญเสีย พลังงานของคนที่ปกปิด แล้วก็มีพลังงาน Key on a Ring พลังงานของความรักที่แบบ โอ เอ็น เอส พลังงานความรักที่เป็นประเภทแบบรักนะ แต่ไม่ผูกพัน feel ประมาณ one night stand เข้ามานะคะ มีพลังงานไพ่ใบนี้เข้ามาสองใบนะ ในอดีตนะคะ ไม่ใครก็ใครนะ ไม่คุณก็ฝ่ายนู้นนะคะ หรือไม่งั้นก็ต่างฝ่ายต่างใส่หน้ากากเข้าหากันก็เป็นไปได้นะคะ Healing Heart อืม Healing Heart มาบอกว่ามันเป็นความรักนะ แต่มันเป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่เหมาะสม ไพ่มันลิงก์ไปในด้านรักซ้อนแล้วค่ะ พลังงานแรนดอมนี้นะ ไม่คุณซ้อนเขาก็เขาซ้อนคุณ หรือว่าต่างคนต่างมาซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานค่อนข้างจะชัดเจนนะ ไพ่ออราเคิลสามใบชี้ชัดไปในด้านของความเป็นการเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง เป็นพลังงานรักซ้อนค่อนข้างชัดเลย พวกคุณซ้อนกันแน่ๆ พลังงานวันนี้นะคะเอ่อ Wedding Ring อยากจะเสริมอะไรเพิ่มคะ พลังงาน Wedding Ring ใบแรกทำไมดูย้อนแย้งอะ พวกคุณยังผูกพันกันด้านจิตวิญญาณอะ คือเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างมีอีกฝ่ายอยู่ในใจอะ แต่ในชีวิตจริงหรือในในสถานะจริง ณ เวลาเนี้ยมันไม่สามารถจะใช้ชีวิตร่วมกันได้ หรือว่าไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ คือไม่สามารถให้ความชัดเจนแก่กันได้อะพลังงานไพ่ใบแรกนะ The Dragon Fight อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ The Dragon Fight อยากจะบอกว่า ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ อยากให้คุณทำใจให้สบาย แล้วก็ปรับตัวเพื่อรับการเปลี่ยนแปลง หรือสิ่งอะไรใหม่ๆที่มันกำลังจะมาถึงคุณในเร็วๆนี้นะ ไพ่ใบที่สองค่อนข้างดีนะคะ พลังงานนะ ขอข้อความจาก Love Message Oracle เพิ่มเติมต่อเลยค่ะ อยากจะแนะนำอะไรคะ วันนี้ขอห้าใบนะ เอ่อ น้องคิวปิดขอห้าใบนะคะ อืม ใบนี้อยากออกแน่เลยอะ ร่วงมาเลย ขอเปิดเลยนะคะ ที่รัก แค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน อืม ถ้าในอดีตนะ คนในอดีตของคุณเขาไม่เลือกคุณเขาไปเลือกคนอื่นอะตอนนี้เหมือนเหมือนคนคนนั้นเขาเขาเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองอะว่าคนที่เขาเลือกอะมันไม่ใช่คนที่ถูกใจเขา ซึ่งมันคือคุณพลังงานนะ เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ น่าจะเป็นคุณนะ ถ้าถ้าเป็นเคสรักซ้อนก็คือคุณอยากจะฝากไปบอกคู่กรณีว่า ความสัมพันธ์ของเรามันไม่ควรจะให้มันมากไปกว่านี้นะ คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว พลังงานไพ่ใบนี้ไปลิงก์กับ The Moon ซึ่งเป็นพลังงานของฝ่ายนู้นนะคะ เขาเครียด ไพ่มันก็โชว์ว่าเขาเครียด เครียดมากนะ บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ ผู้อ่านว่าใบนี้เป็นคุณนะ ตอนนี้คุณน่าจะโอเคกับงานเงินของคุณนะคะ พลังงานคุณเป็นสิบเหรียญนะ ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน ใบนี้ก็น่าจะเป็นคุณ คุณฝากบอกฝ่ายนู้น ในอดีตนะ ที่ผ่านมาน่าจะเป็นคุณที่ทุ่มเท หรือไม่งั้นพลังงานก็เป็นไวเวอร์ซ่า น่าจะเป็นฝ่ายโน้นที่ทุ่มเท เพราะเขามีแปดถ้วย เขาทุ่มเทมากแล้วเขาผิดหวัง เขาเลยเลือกที่จะจากคุณไป หรือจะเพราะเหตุผลใดๆก็ว่ากันไป แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ พลังงานแต่ละคนปัญหาของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมแรนดอมนะ โชคดีร่ำรวยมีความสุข สุขภาพดี แข็งแรง แล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ